มีใครที่จำไม่ได้ว่าตัวเองจ่ายหนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วทีเนี้ยนะคะ เจอบริษัทที่เป็นพวกบริหารสินทรัพย์หรือบริษัทที่รับซื้อหนี้เสียเนี่ย นำกลับเอามาทวงและบางทีอาจจะได้รับข้อความที่บอกว่าถ้าไม่จ่ายจะโดนฟ้องยึดทรัพย์โน่นนี่นั่นหรือบางคนนะคะอาจจะมีการโทรหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งบอกว่าจะมีพนักงานหรือว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงมารังวัดที่ดินหรือว่าจะลงมาหาลงพื้นที่มาหาอะไรแบบนี้นะคะไหมจะยกตัวอย่างกรณีอายุความของหนี้บัตรเครดิตบัตรเครดิตคืออายุความ2ปี2ปีเนี่ยคือนับจากวันที่เราจ่ายเข้าไปครั้งสุดท้ายนับจนถึงวันฟ้องนะคะทุกคนสมมุติว่าปีนี้ปี68ใช่ไหมนะคะแล้วทีเนี้ยหนี้บัตรเครดิตคือเราจ่ายครั้งสุดท้ายตั้งแต่ปี64 65ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมาโดนฟ้องเอาในปีปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยคือจำเลยเนี่ยสามารถยื่นคำให้การสู้คดีได้กรณียื่นคำให้การสู้คดีจำเลยสามารถยื่นเองได้แต่มันสำคัญอยู่ที่การเขียนคำให้การนะคะจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นต้องจ้างทนายแต่ถ้าเกิดในการเขียนคำให้การหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าใครที่ มีทนายอยู่แล้วก็ให้ทนายเขียนให้ก็ได้หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกแล้วก็เห็นมาเจอคลิปพี่ไหม พอดีนะคะก็สามารถที่จะถ่ายหมายศาลส่งมาให้พี่ไหมดูได้เพราะว่าพี่ไหมก็รับเขียนเหมือนกันนะคะแต่ในขั้นตอนกระบวนการส่วนใหญ่ถ้าใครที่มาติดต่อพี่ไหมพี่ไหมจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ไหมเขียนให้แล้วเราเอาไปยื่นเองเพราะในวันที่ไปยื่นเนี่ยนะคะไหมจะแนะนำให้จนกว่าจะยื่นเสร็จแต่ในส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวทักมาดูก่อนก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของอายุความจำเลยมีสิทธิ์ยื่นสู้แต่ไม่ได้หมายความว่า บางคนจะเข้าใจว่าอ้าวนะคะเป็นหนี้เขาแล้วทำไมไม่ใช้ล่ะมาแนะนำให้คนหัวหมออะไรอย่างเงี้ยคือดูให้มันจบคลิปก่อนว่าไหมแนะนำในเรื่องอะไรไหมแนะนำในเรื่องของหนี้ที่มันขาดอายุความซึ่งจำเลยบางคนคือ เขาเรียกว่าอะไรอะโอเคล่ะโจทก์มีสิทธิ์ฟ้องส่วนใหญ่โจทก์ที่ฟ้องเนี่ยก็คือจะเป็นบริษัทที่รับซื้อหนี้เสียอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็คือนำกลับเอามาฟ้องใหม่เมื่อโจทก์มีสิทธิ์ฟ้องจำเลยเนี่ยนะคะก็มีสิทธิ์ในการยื่นคำให้การสู้คดีนะคะอันเนี้ยคลิปแบบเนี้ยคือไหมแนะนำว่าคุณมีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดียังไงไม่ได้หมายความว่าแบบเอ้ยด้วยเจตนาคือฉันจะมาแนะนำให้ใครแบบว่าไปโกงคือเป็นหนี้มันก็ต้องชดใช้นั่นแหละนะคะแต่ถ้าใครที่แบบไม่อยากยื่นคำให้การสู้คดีโอเคมีกำลังความสามารถในการจ่ายหนี้ก็จ่ายไปก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้คือใครที่กำลังเจอสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ก็คือสามารถทักหาพี่ไหมได้หรือว่าติดตามในคลิปในช่องในเพจพี่ไหมได้เลยนะคะอะไรที่มันเป็นสาระอะไรที่มันแบบว่าในประสบการณ์ที่พี่ไหมเคยเจอมาไหมก็จะเอามาแชร์แบบนี้แหละนะคะอย่างสมมติว่าทุกวันนี้มันเป็นบริษัทที่รับซื้อหนี้เสียเนี่ยเขานำกลับเอาเขาไปซื้อหนี้เสียพวกนี้แล้วนำกลับเอามาทวงนำกลับเอามาฟ้องใหม่เยอะแยะมากมายเลยสังเกตง่ายๆบริษัทพวกนี้ก็จะขึ้นต้นด้วยว่าบริหารสินทรัพย์นะคะอย่างเช่น JJK JMT อะไรพวกนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่า ก็ต้องดูในรายละเอียดหมายศาลอีกทีนึงใครที่ถามว่าเอ้ยพี่ไหมหนูจำไม่ได้ว่าหนูจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะในรายละเอียดต่างๆมันจะอยู่ในหมายศาลทั้งหมดเลยจะอยู่ในรายละเอียดแนบท้ายหมายศาลทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สำเนาใบสมัครตั้งแต่แรกตารางสรุปการจ่ายหนี้ตาราง สรุปหนี้ต่างๆก่อนที่จะมาฟ้องนะคะมันจะบอกไว้หมดรวมถึงวันที่เราจ่ายเข้าไปครั้งสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นรายละเอียดต่างๆอยู่ในหมายทั้งหมดเลยนะคะใครที่ดูหมายศาลดูไม่ออกดูไม่เป็นถ่ายหมายมาให้พี่ไหมดูก่อนได้แต่ถ้าใครที่มีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมอยากจะพี่ไหมหนูอยากจะโทรคุยโทรปรึกษาจังเลยเพราะว่าหนูไม่มีที่ระบายพี่หนูไม่รู้หนูจะไปคุยอะไรกับใครยังไงนะคะก็สามารถลงคอร์สปรึกษาส่วนตัวกับพี่ไหมได้เลยค่ะต้องบอกก่อนใครที่เพิ่งมาเจอพี่ไหมนะพี่ไหมยังไม่ใช่ทนายความยังไม่ใช่นักกฎหมายแต่พี่ไหมแชร์จากประสบการณ์จริงๆของคนที่ล้มเหลวเพราะหนี้สินจริงๆนะคะผ่านการโดนฟ้องขึ้นศาลมาไหมเอาประสบการณ์จากตัวเองที่เคยเจอมาบวกกับตอนนี้ไหมตัดสินใจลงเรียนนิติศาสตร์เพิ่มนะคะก็ เอาในส่วนของความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมาเนี่ยเอามาเล่าเอามาแชร์เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะยังไงฝากติดตามช่องติดตามเพจพี่ไหมด้วยก็แล้วกันค่ะ